จุดเช็คอินที่คุณต้องไปเช็คเอง EP 2 วันนี้นะครับเราก็อยู่กับนางแบบของเรา
อบอุ้ยค่ะ
และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่บริเวณร่องซ้อติดกำแพงเมือง สวนที่นี่นะครับมีมุมถ่ายสวยๆหลายมุมเลยครับ มาดูจุดแรกของเรานะครับ ซุ้มดอกไม้สีเหลืองหน้าทางเข้า จุดนี้ไม่ควรพลาดเลยครับ ขยับมาอีกนิดหน่อยนะครับ เราจะเจอกับสะพานนะครับ มุมนี้สวย บรรยากาศดี สวยมากเลยครับ จุดนี้นะครับเรียกว่าไฮไลท์มากๆเลยครับ ให้บรรยากาศแบบเมืองจีนเลยครับ ใครมาอย่าลืมมาถ่ายมุมนี้นะครับ เดินเข้ามาในโซนด้านใน แถวนี้ถ่ายได้ทุกมุมเลยครับ สวยๆทั้งนั้นเลย ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วมาดูกันว่าจุดต่อไปจะเป็นที่ไหน ใครอยากตามไปที่จุดที่เราถ่าย พิกัดอยู่ในคอมเมนต์ครับ ใครมีสถานที่ดีๆ หรือรูปสวยๆ สามารถมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ